ไม่ว่าตอนนี้อายุ ดี เอ็น เอ ของเราเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ เราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะลดอายุ ดี เอ็น เอ ของเราได้ทุกคนเลยนะครับตราบใดที่เรา maintain healthy lifestyle มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็ clinical studies เยอะแยะมากมาย ยืนยันตรงกันว่าสุขภาพของเรารวมถึงอายุ ดี เอ็น เอ ของเราเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ขึ้นอยู่กับ lifestyle พันธุกรรมของเรานะมีอิทธิพลเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น การที่เรา maintain healthy lifestyle ด้วยการกินอาหารที่มีประโยชน์อย่างครบถ้วน พาตัวเองไปออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ใส่ใจกับการนอนหลับให้มีคุณภาพ รวมถึงดูแลตัวเองไม่ให้เครียด แล้วก็มีอารมณ์ที่ดีแจ่มใสอยู่เสมอเนี่ย อันนี้เป็น key หลักเลยที่จะช่วยให้เซลล์ของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดี แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มั่นใจว่าเราทานอาหารที่มีประโยชน์ครบถ้วนหรือเปล่า การทานอาหารเสริมที่สามารถที่จะช่วยบำรุงสุขภาพของ ดี เอ็น เอ แล้วก็ไมโตคอนเดรียได้เนี่ยครับก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีที่จะทำให้เซลล์ของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดี อายุ ดี เอ็น เอ ของเราเนี่ยก็จะลดลง และเมื่ออายุ ดี เอ็น เอ ของเราลดลง health span ของเราเนี่ยก็จะนานขึ้น แล้วก็สามารถไปใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่มากขึ้น อย่างมีสุขภาพที่ดี และเราก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นครับ